จริงๆแล้วคริสต์มาสไม่ใช่เทศกาลนะครับมันเป็นความจริงของประสบการณ์ที่สัมผัสและรับรู้ได้ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจคริสต์มาสอย่างแท้จริงเราจะมาถึงจุดหนึ่งที่เรามีประสบการณ์กับคริสต์มาส ดังนั้นคริสต์มาสก็คือการได้พบกับผู้หนึ่งที่รักเรามากที่สุดปรารถนาดีที่สุดหวังดีที่สุดคิดดีที่สุดรู้สึกดีที่สุดต่อเราครับและปรารถนาให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเรา ดังนั้นอะไรอย่างที่ดีที่สุดในโลกนี้ ซึ่ง เงินก็ซื้อไม่ได้ แน่นอนเลยว่าบางคนมีความรักนะครับบางคนมีเงินมากมายแต่ไม่มีความรักก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย มีเงินร่ำรวยแต่คนเกลียดเขา ดังนั้นแต่ว่ามีคนคนหนึ่งที่รักเราอย่างแท้จริง และความรักของบุคคลผู้นี้แหละที่ปรารถนาจะหยิบยื่นให้กับเรา ความรักของบุคคลผู้นี้นั้นไม่ได้ขึ้นกับกาลเวลาแต่ว่าเป็นความรักนิรันดรเป็นความรักที่เหนือกาลเวลาเป็นความรักที่เหนือเหตุผลเป็นความรักที่เหนือกฎเกณฑ์และเป็นความรักที่เหนือสถานที่และเป็นความรักที่เหนือความไม่น่ารัก ดังนั้นเราบางครั้งคนรักเราเพราะเราน่ารักเพราะเราทำตัวไม่น่ารักคนไม่รักเรา แต่ว่าความรักของบุคคลผู้นี้ที่มาในโอกาสวันคริสต์มาสนี้ก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าที่เหมือนกับละครที่เด็กมาแสดงเราดูนั้นที่มาเกิดเป็นมนุษย์ในรางหญ้านั้นเป็นความรักที่ไม่จำกัด นั้นความรักที่ไม่จำกัดใครก็รับได้ไม่ได้ขึ้นว่ารวยไม่ได้ขึ้นว่าจนไม่ได้ขึ้นว่ามีการศึกษามากน้อยขนาดไหนไม่ได้ขึ้นว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ไม่ได้ขึ้นว่าคุณแก่ชราไม่ว่าคุณจะเป็นชนชาติไหนก็ตามทุกประเทศสามารถรับความรักนี้ได้